ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการเปลี่ยนย้ายตำแหน่งของพระเคราะห์หลายดวง โดยคำนวณตามระบบดาราศาสตร์สากล และตัดค่าอายนางสแบบลาหิรี ซึ่งเป็นวิธีการคำนวณที่แม่นยำและนิยมใช้ในวงการโหราศาสตร์ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจส่งผลต่อดวงชะตาและพลังงานโดยรวม ดังนี้ เหตุการณ์สำคัญ สาม กันยายน จันทร์ดับในราศีสิงห์ ทำให้พลังงานของดวงจันทร์ลดลง และอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ สี่ กันยายน พุธย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์ อาจส่งผลต่อการสื่อสารและการตัดสินใจ สิบเอ็ด กันยายน จันทร์กึ่งเพ็ญในราศีพิจิก พลังงานจะส่งเสริมให้เกิดการค้นพบและความลับถูกเปิดเผย สิบหก กันยายน อาทิตย์ย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกัน ส่งผลให้ความสนใจหันไปที่รายละเอียดและการวางแผน สิบแปด กันยายน จันทร์เพ็ญในราศีมีน พลังงานจะช่วยส่งเสริมความฝันและการสร้างสรรค์ สิบแปด กันยายน ศุกร์ย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุล ส่งเสริมความสัมพันธ์และการเงิน ยี่สิบสาม กันยายน พุธย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกัน ส่งผลต่อการคิดอย่างมีระบบและการวิเคราะห์ ยี่สิบห้า กันยายน จันทร์กึ่งดับในราศีมิถุน ทำให้พลังงานเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง อาจเกิดการทบทวนและปรับปรุงแผนการต่างๆ ทัศนสัมพันธ์พระเคราะห์ ตลอดทั้งเดือน มีเหตุการณ์ที่พระเคราะห์ต่างๆ โยก จตุโกณ ตรีโกณ และเล็งกัน ส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานของดาวเคราะห์ อาจทำให้เกิดผลลัพธ์ที่หลากหลายตามแต่ละดวงชะตา เช่น การเสริมสร้างพลังงานด้านบวก การเผชิญกับความท้าทาย หรือการแก้ไขปัญหา สรุปเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นช่วงเวลาที่มีการเคลื่อนไหวของดาวเคราะห์อย่างเข้มข้น พลังงานจากการย้ายราศีและทัศนสัมพันธ์ระหว่างพระเคราะห์ต่างๆ อาจส่งผลต่อดวงชะตาและชีวิตประจำวัน การเตรียมพร้อมรับมือกับพลังงานเหล่านี้จะช่วยให้คุณสามารถนำทางชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้น